โยนเรื่องทีนี่หักมามือตอบกูไม่ทันไอ้เหี้ยมาชิดหน้าฉัน
โจจับแล้วใช่ปะ โจจับแล้วใช่ปะ
ครึ่งหลังนะครับเริ่มแล้วครับ
ฝากไว้ที่หมูนะหมูฝาก
เอิร์ธครับเอิร์ธมาที่
สวย
ยิงไกลได้ยิงไกลสวย
สวยเติ้ลดีเติ้ล
พี่มาฝากให้ถือแล้วไปยืดกันดีกว่า นายถือไว้ให้หน่อยได้ปะ ถือถ่ายให้หน่อยได้ปะเวียนไปเวียนมาตามบอลอ่ะ เดี๋ยวพี่มาไปยืดก่อน
อัปเดตครับให้พี่เลิง
ถ่ายตามบอล
เฮ้ยพี่โตไปยืดกัน
ไปที่เจ้าเบนครับ เบน
ของโจยืดป่ะ
โยนไม่ลงอะลูก
ไปยืดป่ะ
หยิบจากลูกเหรอ
เอามังกรมาครับได้เตะมุมครับลูกนี้
เอาแล้วพี่มัดกูลงแล้ว
เป็นพี่โดครับวิ่งมาเล่นเอง
หนึ่งนาทีพี่หนึ่งนาที
ได้เตะมุมอีกหนึ่งครั้ง
ใจเย็นลูกใจเย็น
ให้เติ้ล เติ้ลให้เราแซมครับเปิดขึ้นมาลูกนี้ โอ้โหติดพี่เลิงครับ คู่นี้สูสีมาก พี่โด
บูลลี่
นิดเดียวครับลูกนี้ มังกรจะเล่นขึ้นมาครับพี่เลิง ส่งมา พี่เลิงครับ เบนให้ไอ้เติ้ลอีกแล้ว2ลูกแล้วเบน พี่ตะวันครับ พี่ตะวันครับพี่เลิงครับ วิ่งกลับ พี่ตะวัน ไม่ออกครับเล่นต่อ พี่นภัสให้
นี่มันดื้อนี่มันดื้อ
มา กลับที่พี่เลิงแล้ว พี่ล้อไม่ให้แล้วเบนหลายรอบแล้ว มาที่เบนทีนึง โอ้โห มังกรข้างขาดตัวนี้ เลี้ยวซ้ายซ้ายให้พี่ตะวันครับ กลับไปที่ตัว โอ้โหกองมากอย่างเขี้ยวเลยครับ ของการเข้าครองบอลครับ ไปที่พี่โด โดให้เติ้ลครับ
หลังบีบ
เติ้ล กลับไปที่ซ้ำ
หลังบีบ
เจ้า
สวย
ซ้ายว่างพี่โอเค
สวยสวยสวย
อ้าว
เชียร์
กล้อง
เอิร์ธบังไว้เอิร์ธ
สวย
ยังไม่ออกครับ รักถึงผู้รักษาประตูครับเจ้าตัวครับ ไปที่เจ้าตัว
ลองเด้อลองเด้อ
ตัวให้พี่โดครับ โดกลับมาที่เจ้าเติ้ล เปลี่ยนแกนมาครับที่ตะวันครับ
หลังบีบหลังบีบ
โดไปที่เติ้ลโอ้โหมาเติ้ลแล้ว
หรือว่าซิโก้คุมทีมนี้
อัปเดตครับเปิดยาวมาที่
สวยแซมสวย มีแง่งมันมีแง่งเด็กคนนี้มันมีแง่ง
มากไปนิด
ใช่ผมใช่ผม ทีมงานไฟฟ้า
เจ้าเบนซ์ผู้ลอง เก็บที่ตะวันครับ
เก็บลูกไวจังวะ เดินกี่ก้าวไอ้สัตว์ มึงอย่าเลี้ยงมากที่ออกไปสัตว์ เตะมุมแล้ว
ไม่ฝ่าด้วย
ไม่ออกครับ
การชี้ไม่เป่าเลย
คนนกหวีดหนักจัด โอ้ เห็นตูดขนาดนี้แล้วก็ตามตูด ไม่เป่าอีก
ครับเป็นเตะมุมครับ
แต่ก็รู้จักกันนะเป่ากันบ่อย
ของบก พี่นัท ยังติดที่พี่ตะวันครับ เป็นอีกครั้งนะครับ
ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยนะ ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยนะ
เอฟสวยเว้ยเอฟสวย ทุ่มสุดตัว สวยแล้วสวย ยังบินได้อยู่ยังบินได้อยู่
ประตูทั้งสองฝั่ง
กระโดดบินได้
ใช่ครับเป็นประตูฟุตบอลมือหนึ่งมือสองของกรมสื่อสารครับ เจ้าเบน
โดนฉกแล้วโอ้โห
หมดก่อน
หมดก่อน
ครับกลับมาที่เจ้าม้าอีกทีครับบก.เร่งเครื่องแล้วครึ่งหลังบก.พี่เลินอีกทีครับ พี่เลิน เดี๋ยวพี่รองลงมาครับ เริ่มเซตบอลแล้วครับ พี่รองวาง ยังติดเจ้าตัวแล้วอ่านเกมดีมากครับ ผู้สาวตัวกองมาก เฮ้ยโอ้โห เอาเดี๋ยวบอลตายครับบก.ขอเป็นตัวครับเล่นไปบอลครับ
เอา
ครับผู้ตัดสินครับขอเป็นตัวครับ
แข็งจัด แข็งจัดคนนี้
เปลี่ยนตัวครั้งแรกครับของบก.ครับ
ยืนเฉยๆนะ ยืนเฉยๆนะ
บอลนี้เจ้าเติ้ลครับเจ้าเติ้ล กลับมาที่พี่ตะวันครับ
หักคอนี่ นี่เราเก่าเกมกล้องว่าไง
โอ้ย พี่ตะวันพี่ตะวัน
ไปแล้ว
ตะวันให้พี่โดพี่โด ผมบอกครับประตูสองฝั่งครับก็ถือว่าเป็นประตูมือหนึ่งมือสองต้นสื่อสารเลย เหนียวทั้งคู่ เตะมุมครับอยู่ที่วิโด วิโด เปิดยัดมา ยัดมาพี่ตะวันครับ พี่ตะวันมาที่เจ้าเติ้ลอีกทีนึง เดินช่วยได้อยู่ เป็นบก.นะครับ เจ้าเหม่งว่าไงพี่ลองกลับมาที่เจ้าเหม่งอีกทีครับ เจ้าเหม่งให้พี่เลิน กลับมาที่มาร์คครับ มาร์คเปิดขึ้นมานัดไว้ นัดเก็บบอลได้ ยังโดนลุมอยู่ครับ เอาพี่นัทนัดกับนัทครับนัด นัดโอ้โห เดียว เป็นลูกตั้งเตะครับ
กูบอกมันเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไม่หวะ
บก.ส่งต่อแล้วครับไม่ไหวแล้ว
แป้งหาด้วย
พี่ตัว
ห้องน้ำอยู่
กลับมาที่แซมแซมโดนบีบแล้วครับทีนี้ บีบมาแล้ว
โกได้โกได้
เป็นบก.ครับได้ทุ่มครับบก.เริ่มเร่งเครื่องนะครับตอนนี้ท้ายเกมแล้ว
คนสุดท้ายอะแซม
แป๊บนึงครับ นี่เจ้ามาร์คไอ้ทุ่มครับ
ต้องส่งตัวกองกลาง
กดดันแล้วให้ทีนึง ที่พี่นัท
ตัวบุกอะ
พี่นัท หมุนลงมา
กองกลางตัวลุกพี่
บอลให้มาเจอมี่โอ้แล้วเจอมี่
หลังบีบพี่หลังบีบสวย
ไปได้พี่ไปได้ไปโอ้
มาดิมาดิ
เป็นเด็กเลย
เราหนุ่มกว่าพี่เราหนุ่มกว่า
ให้เติ้ลเติ้ลให้เอิร์ธให้เติ้ลเอิร์ธ เปิดเจ็บหลังมา
ไปไหนไปไหนไกลไปแล้วไกลไปแล้ว
น้องน้องน้อง
มาถึงแล้วเติ้ล
อย่านุ่มอย่านุ่ม
เชียร์หัวรับด้วยเมื่อกี้
ครับที่ตะวันครับ
ยอกยอก เรียกยอกเรียกยอก
พี่โดให้เติ้ล
หลัง สวย
จาน
เป็นฟาวล์กรรมการครับขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
จานแถมหลายลูกเนี่ย
เหลียงเหลียงเหลียง
เหลียงเหลียง
เอาฟังเลย
กลับไปฟังใหม่กันเลยดีเดี๋ยวเชียว
เหลียงเหลียง
ตรงนี้ครับ
เอาเจ็บเลย เป็นตัวเลย
เป็นปานครับแทนเติ้ลครับ ปานยกบอลขึ้นมาที่จะ
มาถึงแอสซิสต์เลยว่ะ
ครับบอลที่พี่เลิงครับพี่เลิง มาที่พี่รองครับ
การกี่นาทีแล้ววะ
กลับที่พี่เลิงแล้วครับบอกกอเริ่มเร่งเครื่องครับ ตามแค่ประตูเดียวครับ พี่รอง ที่พี่ มาร์คให้อยู่กับพี่นัท โอ้พี่นัทนี่ถือว่าแบกมากครับ
มาไปแล้ว
มาแบกบอกอมาก
เอา14 2คนได้ไงอ่ะโกงนี่หว่า
เฮ้ยบอลที่4 2คนเหรอเนี่ย
โกงนะเนี่ย
การเช็คหน่อยกรรมการ
ผิดกฎปะเนี่ย
14 2 คนเลย
มาต่อไปที่ ตัว
ดีๆพี่แต้มดีๆ
แหมทิ้งไปน้อง
สวย
เฮ้ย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 
กล้องให้ป้าน ป้านให้กล้อง กล้องให้เอิร์ธ
เฮ้ยสวย
ให้ป้าน
สวย
ให้กล้องพี่เอิร์ธ
จะโมง
โอ้โหช่วยไม่ได้บอกก
ไปก่อน
พี่เลิง มาเคลียร์มา
มีเวลาเล่นมีเวลาเล่นพี่
พี่โด บอลที่พี่โด
มัน
พี่โดครับพี่โดเปลี่ยนเกมหาพี่ตะวัน เจ้ามิว โอ้ โหเป็นฟาวล์ครับลูกนี้ ให้มาครับพี่ตะวัน
เอาเลย
มาให้พี่เลิง ยังนัดครับ นัดมองหานัดครับ นัดไปต่อ นัดกับนัด นัดกับนัด นัดกับให้
เออสวย
ถึงเจ้ามาครับ
นิดออกมา
ไปที่สมาร์ท
หัวเทพนี่หัวเทพนี่
เออนิดเดียวเออนิดเดียว
เสียบอล
ไหวไหมเนี่ย
13 นาที
ไหวอยู่ไหวอยู่
สวย
ดีมาก
เปลี่ยนตัวครับ
หยอลง
บอยบ้ามาแล้วบอยบ้า
เอาโส
หยอลง
เอาโสไป
บอลเก่าแล้ว
13ครับ13 13โอ้โหเอ้า
กรรมการครับกรรมการครับสักครู่นะครับสักครู่
เบอร์ 3
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่
อันนี้พักหายใจใช่ไหมนะ
เล่น
เวลาสมาธิดีขยับแล้วครับตอนนี้
ถึงตัว ขึ้นมาถึงเจ้าเอิร์ธ
เฮ้ยแหลมเปล่าจาน
พี่บอยลงมาครับ
กลับไปได้ป้า
เปิดเข้ามาติดพี่บอยอัปเดตขึ้นมา เป็นบอลของกองมาครับ
มาแทงใครอ่ะ แทงกล้องเปล่า
มาดิ
เฮ้ย
ต่อแล้วกรรมการไม่เป่า
ออกยาก
กรรมการ
พี่โดนะพี่โด
เป็นตัวผู้เล่นครับของกองมาครั้งที่สองครับ
ตอนเจ็บทำท่าจะ
ใหญ่ออกไปครับทดแทนด้วยความเร็ว
นี่ต้องล้มหรอก
ครับเปลี่ยนเจ้าเอิร์ธออกนะครับ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
เป็นพี่สมาร์ทครับ เป็นการเปลี่ยนตัวครั้งที่สองกองมาครับ มีป้าย มาให้พี่โด พี่โด เบามาขึ้นมาพี่สมาร์ท
เอาตั้งตัวน้องมาแล้วมาแล้ว
เหลืออะไรละ
สัมผัสแรกก็เป็นประตู
ไม่ถึง5 นาที4
ย่อเดิมย่อน้อง
สวย
ฮึบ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 
ระวังระวัง
สวย
ขอเป็นตัวผู้เล่นครับ
ไอ้จานมาแล้ว ป้านขอจานหนักๆป้าน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
พี่แบงค์ไปเรียนทันเหรอ เอาเลย ลง เท่าไหร่พี่ ไม่เอาเวลาพี่โจมันถามอีก4 นาที4 นาที อีก4 นาที
ครับบอลอยู่ที่กองหน้าครับเจ้าแซม แซมให้พี่ ป้าน บอลแบบเที่ยวเลย มาก ตัวเปิด
มาแล้วพัดบอลลูกนั้น
อัปเดตครับเล่น พี่บอย มาที่เจ้าเหม่งครับ เจ้าเหม่ง เจ้าเหม่งบอกอย่าด่าผมเลยครับพี่ผมไม่อยากจะเล่นครับผมไม่มีตัวเล่นแล้ว
นักเตะทะเลจร ที่กองไม่ส่งบอลกัน ใครอยากได้ก็
พี่โด
เรียกบอก
เป็นมาตัว มีป้าน ที่สมาร์ท
โอ้โห โอ้โห
เอาเลยไหมล่ะ
เปลี่ยนใครอ่ะ
เปลี่ยนเลยไหมล่ะ
เปลี่ยนทีแล้ว
เฮ้ยจะโอ้โหแล้วเหรอเปลี่ยน
อีก2 นาทีครึ่ง 7:35แล้ว
2 นาทีดู
วีโดครับเต็มเลย วีโด เต็มครับ ไม่ออก ไม่ออกครับกรรมการกรรมการ เดี๋ยวเล่นต่อครับ
อ้าว
พี่บอย
มันก็ส่ง
บอยให้พี่นัท ให้พี่เมง ให้พี่นัททีนึง นัทอีกทีนึง นัทกับนัท
ตัว
ไม่
ไม่แข่งไปแล้ว
บอยตัวนี้
กลับไปไหมกลับไปไหมกลับไปไหม
เปลี่ยนเสื้อดีกว่าไหม คุณหน้าคุณตาเขาก็จำได้เนี่ยใส่เสื้อเหลืองมา
ฟรีคิกครับของบอล
ใช่ยิงแรง
พี่นัท
ยิงดียิงดี
อันนี้โจ้
ยิงเสาเป่าเป๊ะ
อีกหนึ่งนาที
มาแล้ว
ลากไปลากไป
เข้าเข้า
บ้าน
ไอ้โจ้ไอ้โจ้
โจ้โจ้โจ้ หมดแล้วโจหมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวพี่คุณหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว เฮ้ยได้อยู่ สวยสวย
หมดแล้วหมดแล้ว อีก30 วิพี่
เฮ้ยรีบให้ไหม
เหลืออีก30 วิ
ยอด
โจวิ่งโจ วิ่งเลยวิ่งเลย ไปดิ
เอาจานแผ่นมาเนี่ย
แฮนแฮนแฮน
เฮ้ย
ดีไหมโจ
เอาดิมาดิ เออ ปากกับปากเว้ย
หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ย
โอ้ยหมดแล้ว
ให้พี่บอย
ไอ้โจไปโจ
เออ
แล้วบอกว่าลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดิบังไว้ลูกหิว
โอ้ยได้กันดีเหรอวะ โอ้ยยังไม่จบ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 ยัง
เอาแล้ววิ่งแล้ว
ยังไงแล้วยังไงแล้ว
ไอ้โจ ไอ้โจ
โจขึ้นน้ำเลยลูก
จานจานว่าไงจาน
จานจานจาน
ปั่นอะไร
จานโล่งๆไม่เข้าเลยเมื่อกี้
โจไม่ยิงไว้
น่าจะไม่ได้